หมายนี่เอามาจากบ้านไหน
บ้าน
บ้านสองชั้น บ้านหนองดิงทองหรือเปล่า เอาอะไรมามั่งที่หนองดิงทอง
มีโทรทัศน์มีผ้า
มีเครื่องหม้อไหหม้อชามไหม
ทั้งหมดผ้าไหม
มองไม่ได้มา
แล้วพวกพระเขาล่ะ
แล้วก็พระบูชา
พระบูชาเขา สีดำเสื้อ
สีน้ำเงิน
เสื้อสีน้ำเงินและเสื้อสีเขียว จะใช้ในการก่อเหตุลักทรัพย์อยู่เป็นประจำอันนี้บ้านใคร
อันนี้บ้าน
พูดดัง
ผ้าไหม นี่นะ โทรทัศน์
โทรทัศน์บ้านเจ๊เป้าที่ว่าสองชั้นนั่นนะแล้วผ้าไหม
กระทิงทอง
ผ้าไหม
ด้วย
ผ้าไหมนู่น
ไม่เป้า
เอามานี่
หม้อแปลง
มา
หม้อแปลง
หม้อแปลง
ที่ก้อนแก้วองค์ไหน บ้านเราแม่อะองค์ไหนองค์นี้
องค์นี้
แล้วก็อีกหนึ่งแล้วอีกนี่
มีทาน
นี่สอง
สอง
นี่
อันนั้นไม่ได้นะผม
ใช้เป็นยานพาหนะ
ที่เพราะว่าเขาแจ้งมาว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรวะ
ฮอนด้า
ฮอนด้าเวฟสีแดง ร้อย เวฟร้อย สีแดง สเล้งสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนใช่ไหม
เครื่องฉีดยานะธรรมดาไม่รับหรอกตอนนี้ไปเจอเครื่องฉีดยาเขาพรุ่งนี้ร้อน
มันต้องเอาหมดเยอะ
เอ้า
จะขายของตลาดนั้น ไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยครับ เขาก็มาติดต่อที่สภ.นะครับหรือว่าทางอำเภอหรือว่าสภ.ก็ได้นะครับ
ผ้าใหม่กับผ้าอะไรนะผ้า
พื้นเป็นพันนะ
ผ้าอะไร
อันนี้ไหม อันนี้ไหมที่ว่า
หมดทุกอย่าง
นาน สายไฟเองนะยาวไหมมันมีอยู่ที่เนี่ยว่ะ
ของหลวงพ่ออุตมะ แต่มันไม่
ตัด
มีที่ปล่อย
ตัวนี้จะงามไม่รู้ที่หายของเครื่องนะแต่คืน
มันมาแก้
ผมแกะได้อันหนึ่ง
ไม่รู้ว่าของใคร
อันนี้มันเป็นใต้ซัมเมอร์
ใช่เขาดึงมาเขาบอกว่า
มันก็จะให้ดูสนุกนะทำไมมัน
กวาดทุกอย่างที่
เจอ
ครับ
เขาสุภาษาเอาหมด
เอาครับ เนี่ยที่ส่งสายสืบก็ไปค้น มันหารถ
ใช้มีดใช้ใบเลื่อยอะไรตัดได้ง่ายๆข้อมูลหรือว่าเป็นบันทึกเพื่อช่วยเหลือกับทางตำรวจในการสืบสวน ของกลางที่เป็นของตัวเองที่ถูกลักขโมยไปนะครับก็มาติดต่อได้ที่สภ.หนองยาไซนะครับ ก็จะมีผู้เสียหายที่
พันกว่าไหม
เป็นพันไหมจีวร
หมดทุกอย่าง
ไหมแท้ไหมครับท่าน
เนี่ยไหมแท้ อันเนี้ยแท้
งานใช่ไหม
ครับมันจะประณีตกว่า
ครับ
ก็ยิงคนดูหรือคนแก่หรือเด็กมีอะไรเงี้ย ก็ใส่ทีวีมีต้องมีทีวีมีพระ เครื่องแล้วก็เนี่ยอุปกรณ์การเกษตรที่ท่าน ลองเหมือนเยอะ
ตรงไหนครับต้องมา ตั้งวัดตรงไหน